วัวสาวอายุ เจ็ดถึงแปด เดือนมีเมือกใสออกมาเป็นอะไร จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ วัวสาวนะคะอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนเนาะแล้วมีเมือกใสๆไหลออกมาจากอวัยวะเพศเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุไม่ได้ถือว่าเป็นอาการที่มีความผิดปกติอะไรถ้า ไม่มีไข้เนาะถ้ามีไข้เบื่ออาหารเมื่อไหร่อันเนี้ยผิดปกติทันทีนะคะทีนี้ถ้ามีเมือกใสออกมาเนี่ยสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นหรือเป็นปัจจัยที่เหนี่ยวนำให้เกิดขึ้นก็คือข้อแรกก็คือการเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เนาะบางทีการที่เราเลี้ยงวัวด้วยความใส่ใจนะคะเขาก็จะมีการเจริญเติบโตทางร่างกายแล้วก็ทางระบบสืบพันธุ์ที่เร็วขึ้นนะ ทีนี้พอเขาเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เนี่ยบางตัวที่ เจ็ดถึงเก้า เดือนก็สามารถที่จะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ได้แล้วก็อาจจะมีการหลั่งเมือกใสออกมาซึ่งตรงนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งให้เรารู้ว่าอ๋อเขาเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะผสมเทียมเขาได้ทันทีนะคะเราก็อาจจะรอสัก หนึ่งถึงสอง รอบเนาะค่อยผสม เขาได้หรือก็จะใช้กันได้เนาะ ข้อที่สองก็เออจากการอาจจะเกิดจากการติดเชื้อก็ได้เนาะคือบางทีเราเลี้ยงเนี่ยเราไม่ได้เลี้ยงในคอกที่สะอาดเราต้องยอมรับเลยว่าระบบการเลี้ยงวัวในบ้านเราส่วนมากเนี่ยก็คือยังอยู่ในธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะติดเชื้อมันมีโอกาสสูงมากแต่ว่าถ้าไม่ได้ติดเชื้อรุนแรงเนาะก็อาจจะมีการติด มีการติดเชื้อในระบบสืบพันธุ์ก็อาจจะมีการหลั่งเมือกได้แต่ความแตกต่างก็คือถ้าเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์มันจะเป็นเมือกใสนะคะอันเนื่องมาจากฮอร์โมนเพศหญิงมันสูงมันก็ทำให้เกิดการขับเมือกออกมาแต่ถ้าติดเชื้อเนี่ยมันจะเป็นเมือกขุ่นเนาะขุ่นมากขุ่นน้อยก็จะเป็นตัวชี้วัดว่าติดเชื้อรุนแรงแค่ไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เราสามารถเอาไปดัดแปลงได้ค่ะ